ณ โอกาสบัดนี้บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐ ได้พากันรักษาศีลแปด บาคากันถวายสังฆทานภัตตาหารของบริวารเครื่องอัฐบริขารพระพุทธรูปพระไตรจีวร และของบูชาบวงสรวงชีวิตสัตว์ทั้งหลาย เป็นสัญลักษณ์ของการสร้างทานสร้างบุญสร้างบารมีสร้างในสิ่งที่เป็นประโยชน์เพื่อที่จะได้ให้ตัวเองนั้นได้อยู่ในฐานะแห่งความอุดมสมบูรณ์ทั้งในชาติปัจจุบันและในอนาคตหากยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่เป็นไปเพื่อความผาสุกและบรรดาดวงวิญญาณที่เกี่ยวข้องทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นบรรพบุรุษผู้มีพระคุณผู้มีบุญคุณ <coughs> เจ้าที่เจ้าทางเทพเทวดาให้มามีส่วนแห่งบุญแห่งกุศลเป็นการตอบแทนบุญคุณและลึกถึงความกตัญญูรวมกระทั่งถึงได้ชดใช้หนี้สินเวรกรรมให้กับบรรดาผู้ที่เคยโกรธแค้นอาฆาตพยาบาทไม่ว่าจะเป็นมนุษย์สัตว์ และ <coughs> ดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงรวมถึงครูบาอาจารย์เทพทั้งหลายให้มามีส่วนแห่งบุญกุศลในครั้งนี้บัดนี้ญาติโยมทั้งหลายก็ได้สร้างบุญกุศลในวันอุโบสถศีลวันพระเป็นวันที่เราทั้งหลายทั้งปวงผู้มีความ <coughs> ผู้มีความกระตือรือร้นผู้ได้มี การสะสมบุญบารมีมาก็จึงได้เป็นผู้มีโอกาสที่จะได้มา ทำประโยชน์ให้กับตนเองเพราะผู้ที่จะได้มีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศลนั้นเป็นเรื่องยากโดยเฉพาะอย่างยิ่งมนุษย์ที่อยู่บนโลกใบนี้ไม่มีความคิดและไม่มีความสามารถรวมกระทั่งถึงไม่มีโอกาสไม่มีเวลาและก็ไม่ให้ความสนใจกับบุญกับกุศลทั้งทั้งที่ <coughs> เรื่องที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาลนี้สำหรับบุคคลที่ยังเวียนว่ายตายเกิดก็คือเรื่องของบุญเรื่องกุศลที่เราต้องมามีปัญหาในชีวิตก็เพราะเราขาดบุญขาดกุศล ผู้ใดก็ตามที่ได้ทำ <coughs> ในสิ่งที่ ทำให้ตัวเองเดือดร้อนก็มีแต่บุญมีแต่กุศลเท่านั้นที่จะเป็นผู้ปลดเปลื้องจะเป็นผู้ทำให้เบาบางและที่มีความสุขกันอยู่นั้นก็โดยอำนาจแห่งบุญแม้กระทั่งบรรดาเทพเทวดาทั้งหลายที่อยู่บนสวงสวรรค์ ทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นก็อาศัยบุญหากไม่มีบุญเทวดาทั้งหลายทั้งปวงจะไม่มีโอกาสขึ้นไปเสวยสุขอยู่บนสวงสวรรค์ในชั้นต่างๆนี่ก็แปลว่าบุญเป็นเรื่องยิ่งใหญ่แต่มนุษย์ก็จะให้ความสำคัญน้อยโดยกระทั่งอย่างยิ่ง <coughs> การดิ้นรนต่อสู้ในชีวิตประจำวันถือเป็นเรื่องที่ทำให้เราขาดสติหลายคนนั้นก็จะมีข้ออ้างว่าเรายังไม่พร้อมเรายังไม่พอเรายังไม่มีเรายังไม่ <coughs> อยากจะแบ่งปัน ถ้าคำว่าไม่พร้อมมันก็ไม่มีวันพร้อม ถ้าเผื่อใครก็ตามแม้จะมีข้าวเพียงแค่ทัพพีเดียว ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สามารถแบ่งปันกันได้ และจะได้เป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ เป็นการปลูกฝัง เป็นการทำให้จิตนั้นเกิดความเมตตา ทำให้จิตเกิดจาคะ จิตให้เกิดความ <coughs> เสียสละ ซึ่งเป็นจิตที่จะพัฒนาต่อไปเพื่อจะเข้าถึงธรรมอันสูงสุด นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนายินดีสำหรับบุคคลใดก็ตาม ในวันพระในวันอุโบสถศีลในวันสำคัญทางศาสนาเป็นไปเพื่อการระลึกถึงให้ทำคุณงามความดีรวมกระทั่งถึงให้เป็นผู้ละความชั่วทั้งหลายทั้งปวง ทุกวันพระนั้นหากเรานั้นได้สร้างกุศล ก็จะถือเป็นสิริมงคลถือเป็นการบูชาพระพุทธเจ้าสูงสุดด้วยการปฏิบัติบูชา พระพุทธองค์นั้นไม่ได้ต้องการอะไรเข้าของอะไรจากมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวง เพราะพระองค์นั้นเป็นกษัตริย์ เป็นผู้ที่มีความ <coughs> อุดมสมบูรณ์ เป็นผู้มีความสามารถในทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เป็นเพราะว่าเห็นว่ามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นยังขาดเรื่องปัญญา เรื่องความรู้ เรื่องความเข้าใจ ก็จึงเป็นผู้เสียสละ ดังนั้นผู้ที่ได้รับการเรียนรู้ ได้รับการ <coughs> ได้รับการอบรมสั่งสอนจากพระธรรม ไม่ว่าจะอยู่ในยุคในสมัยที่เจอพระพุทธองค์ หรือแม้กระทั่งในยุคปัจจุบันที่ยังได้มีโอกาสเรียนรู้ในการคำสั่งสอนในพระธรรมที่พระองค์ได้ตรัสได้สอนนั้น ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่อยู่ในเครือข่ายและใครก็ตามได้นำความรู้ที่ได้เล่าเรียนได้ศึกษาที่ได้ฟังที่ได้อ่านมานั้นได้ได้ความคิด <coughs> เพื่อจะมาประพฤติปฏิบัติ ก็ถือว่าเป็นการกระทำให้ตัวเองประสบผลสำเร็จ และก็เป็นการเชื่อฟังเป็นการบูชาพระพุทธเจ้าด้วยการปฏิบัติบูชาบัดนี้เราก็ได้เป็นผู้พัฒนาการ ก็จะเป็นผู้ที่ข้ามเรื่องของการทำบุญทำกุศลเรื่องของการรักษาศีล ก็จะมุ่งหน้าไปสู่ผลประโยชน์อันยิ่งใหญ่ พระพุทธเจ้านั้นไม่ได้ต้องการให้เราจะมีชีวิตเสวยสุขอยู่บนในสวงสวรรค์หรือในบนโลกใบนี้หรือในชั้นไหนใดๆในวัฏสงสารหรือในสามสิบเอ็ดภูมิ เพราะมันยัง <coughs> เพราะยังเป็นสถานะที่ยังต้องเกิดความเดือดร้อนจะต้องมีความเสียหาย เพราะจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในที่สุดแล้วพระพุทธองค์ก็ตั้งเป้าไว้ให้บุคคลทั้งหลายทั้งปวงนั้นให้มุ่งหน้าไปสู่การพ้นทุกข์นี่ก็จึงเป็นที่มาของการตรัสรู้บัดนี้เราก็ได้เป็นผู้เรียนรู้ได้เป็นผู้เข้าใจได้เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติตามก็จะได้เป็นผู้วิเคราะห์แยกแยะหาความเป็นจริงว่าแท้ที่จริงแล้วอะไรนั้นเป็นปัญหาอะไรนั้นเป็นเหตุอะไรนั้นเป็นอุปสรรคและอะไรที่ยังติดค้างคาในจิตใจก็รวมแล้วไม่มีอะไรมากมายนอกจากกิเลสพระพุทธเจ้านั้นก็ได้พูดถึงกิเลสเพราะกิเลสนั้นเป็นอวิชชากิเลสนั้นเป็นตัวปัญหากิเลสนั้นทำให้สัตว์โลกเศร้าหมอง เราทั้งหลายทั้งปวงที่เศร้าหมองเร่าร้อนทุรนทุรายและก็ทุกข์ทรมานก็ไม่ได้เกิดจากอะไรก็เกิดจากกิเลสที่เราได้กระทำมาในภพต่างๆแม้กระทั่งในภพนี้ชาตินี้เราก็ได้ทำกิเลสหลายคนก็อาจจะคิดว่ากิเลสนั้นคงไม่มีพิษสงกิเลสนั้นคงไม่มีความหมายเห็นพูดกันแท้ที่จริงแล้วมีอันตรายมากมายผู้ใดก็ตามที่มีกิเลสผู้นั้นจะไม่มีวันเจริญก้าวหน้าผู้นั้นจะต้องตกต่ำและในที่สุดจะต้องอยู่ในอบายภูมิจะต้องเป็นผู้ทุกข์ทรมานเพราะกิเลสที่ใหญ่ๆนั้นก็มีโลภมีโกรธมีหลงและในสามตัวนี้ก็จะพากันไปสู่อบายภูมิอย่างแน่นอนใครก็ตามที่ยังมีอุปนิสัยมีความคิดและก็มีการกระทำมีคำพูดเป็นไปด้วยโทสะพวกนี้ตายไปแล้วก็จะไปเป็นสัตว์นรกที่จะต้องถูกลงโทษจะต้องถูกจองจำและจะต้องถูกทำให้เกิดความยากลำบากทุกข์ทรมานเป็นเวลายาวนานใครก็ตามที่เกิดความโลภจะได้เป็นเปรตเป็นอสุรกายหิวกระหายโหยหวนเล่าร้อนเจ็บปวดตลอดเวลาไม่ได้กินอย่างที่ปรารถนาไม่ได้มีโอกาสที่จะได้เสวยสุขแม้แต่น้ำแม้แต่อาหารก็กินไม่ได้ไม่ได้มีอะไรที่จะติดตัวติดตามไปเพราะฉะนั้นก็จึงเป็นความทุกข์ยากลำบากรวมกระทั่งถึงบางคนก็ได้มีแต่ความหลงไหลมัวเมาเพลิดเพลินสนุกสนานก็แปลว่าพวกนี้ตายไปแล้วก็จะไปอยู่ในฐานะของสัตว์เดรัจฉานที่มีแต่ <coughs> การดำรงชีวิตตามสัญชาตญาณไม่มีสติไม่มีปัญญาหากเป็นสัตว์เล็กก็จะต้องระวังตัวเพราะจะต้องถูกสัตว์ใหญ่นั้นกบ <coughs> กินเป็นอาหารจะทำร้ายทำลายนั่นก็แปลว่ามนุษย์และสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นหากไม่มีบุญไม่กุศลจะต้องอยู่ด้วยความยากลำบากแม้แต่มนุษย์บางคนที่อยู่บนโลกใบนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะมีความสุขมีแต่ความทุรนทุรายมีแต่ความเล่าร้อนในจิตใจมีแต่ความขัดสนเจ็บป่วยมีแต่ปัญหาอุปสรรคมืดบอดนั่นก็แปลว่าเราทั้งหลายทั้งปวงได้อยู่ใต้อำนาจแห่งกิเลสกิเลสก็เลยทำให้เรานั้นถูกขังด้วยความทุกข์ยากลำบากบัดนี้เราก็ได้เป็นผู้รู้ความเป็นจริงและเราจะเป็นผู้ที่จะต้องยุติเป็นผู้ที่จะต้องทำให้กิเลสทั้งหลายทั้งปวงหมดไปกิเลสนั้นเป็นสิ่งเศร้าหมองปัญหาและ <coughs> สิ่งที่ทำมาสู่นำกิเลสนั้นก็แปลว่าเราจะต้องมาหาทางที่จะวิเคราะห์แยกแยะให้เจอหนทางและก็ <coughs> ประตูที่ทำให้กิเลสเข้าโดยรวมแล้วที่เราเกิดความโลภก็เกิดจากการที่เราได้เห็นรูปภาพต่างๆเราได้กลิ่นเราได้ลิ้มรสเราได้สัมผัส <coughs> เรา <coughs> เราได้ยินเราได้เกี่ยวข้องกับอายตนะทั้งหกตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่ก็เป็นเรื่องกิเลสและในกิเลสนี้เองที่ทำให้เรานั้นยินดีพอใจชอบใจขาดสติหลงไหลเพลิดเพลินไขว่คว้าหามาให้ <coughs> ไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นหลายคนอาจจะไม่ได้ชอบข้าวของอาจจะไม่ได้ชอบเรื่องของสิ่งที่จะมาทำให้ดูทำให้เกิดความชื่น <coughs> ในจิตใจหรือแม้กระทั่งเป็นผู้ที่ได้ชอบใจในเรื่องรสชาติเรื่องการดมเรื่องการดูการฟังและการสัมผัสแต่เป็นคนที่ชอบใจในเรื่องของความสุขทางใจเช่นเกียรติยศชื่อเสียงลาภสรรเสริญสรรเสริญสักการะบูชาสิ่งต่างๆเหล่านี้ความสำเร็จ <coughs> นั่นก็เป็นกิเลสที่เข้าไปถาโถมเข้าไปในทางหกประตูที่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงเป็นผู้มีความยินดีเมื่อมีความยินดีก็จึงมีความอยากได้เมื่อมีความอยากได้ก็เล่าร้อนทุรนทุรายหามาโดยที่บางครั้งบางคราก็ไม่ถูกกฎหมายไม่ถูกศีลธรรมไม่มีคุณธรรมแต่ด้วยความอยากก็จึงได้มาแม้กระทั่งสิ่งต่างๆที่เราหลายครั้งหลายคราได้สิ่งต่างๆนั้นมาก็เป็นไปเพื่อการเบียดเบียนของชาวบ้านเขาทำให้เขาตายทำให้เขาจะต้องเสียหายทำให้เขาจะต้องเจ็บปวดทรัพย์สินสมบัติแม้กระทั่งลูกหลานของคนอื่นนั้นหากเราเป็นผู้ชอบใจในกามคุณเราก็จะกลายเป็นผู้ผิดศีลผิดธรรมนี่ก็แปลว่ามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงหากไม่รักษา <coughs> สถานะของ อายตนะทั้งหกแล้วก็จะกลายเป็นประตูเปิดรับความโลภทำให้ความโลภเกิดขึ้นอยากได้นี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแม้บางครั้งก็อยากทำลายที่มีอยู่ก็อยากจะกำจัดทิ้งไปทั้งๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับเราทั้งๆที่บางครั้งบางครานั้นก็ไม่มีเหตุผลแต่ด้วยความที่เรานั้นไม่ชอบใจไม่เราก็จึงกลายเป็นผู้ทำร้ายทำลายนั่นก็เป็นกิเลสที่เรียกว่าโลภะที่มีอยู่ในตัวทุกคนหากว่าไม่เป็นผู้เข้าถึงธรรมอันสูงสุดจะต้องอยู่ในฐานะที่เป็นทาสรวมกระทั่งถึงบางครั้งบางคราก็เป็นผู้ที่มีแต่โทสะโทสะเกิดขึ้นก็เพราะว่าความไม่ชอบไม่ชอบในสิ่งนั้นไม่ชอบในสิ่งนี้เป็นคนวิตกกังวลเป็นคน <coughs> หวาดระแวงเป็นคนไม่ชอบในสิ่งที่จะต้องสูญเสียความสุขทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจหรือใครก็ตามที่จะมาทำให้สูญเสียทำให้หมดไปเราก็จะโกรธเราก็จะแค้นเราก็จะอาฆาตพยาบาทบางครั้งบางคราถึงขนาดเข่นฆ่ากันเพราะเราไม่ชอบเราเป็นผู้รังเกียจเราเป็นผู้อยากจะกำจัดอุปนิสัยแห่งความโหดร้ายก็เกิดขึ้นและจึงเป็นกิเลสที่พาให้มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงต้องไปอยู่ในนรกเป็นสัตว์นรกหรือจะเกิดขึ้นมาแล้วก็จะต้องเป็นสัตว์ร้ายเป็นสัตว์ที่จะต้องทำร้ายทำลายและถูกทำร้ายตลอดเวลานั่นก็เป็นอำนาจของโทสะกิเลสที่ก็มีอยู่ในตัวเราเราไม่ต้องไปหาที่ไหนเพราะเดี๋ยวเราก็โกรธเดี๋ยวเราก็ไม่พอใจเดี๋ยวเราก็ไม่ชอบใจใครพูดอะไรผิดหูหน่อยเราก็จะเอาเป็นเอาตายอะไรอาหารไม่อร่อยเราก็จะเป็นผู้เบื่อหน่ายโกรธแค้นตำหนิติเตียนนั่นก็แปลว่าโทสะมีในตัวทุกตัวตนไม่ต้องไปหาที่อื่นให้หาในตัวเองรวมกระทั่งถึงความหลงโมหะความหลงความมัวเมานั่นเพราะความมัวเมาลุ่มหลงโมหะคือความไม่รู้ โมหะคืออวิชชาโมหะคือต้นปัญหาเมื่อไม่รู้ตามความเป็นจริงบรรดามนุษย์ทั้งหลายก็จึงเป็นผู้ขาดสติสัมปชัญญะ เพราะไม่ได้มีใช้ปัญญาที่พิจารณาเรื่องราวต่างๆเมื่อไม่พิจารณาก็จะไม่รู้ตามความเป็นจริงไม่รู้ในความเป็นไปเป็นมาด้วยเหตุด้วยผลมนุษย์ทั้งหลายที่มีแต่โมหะก็จึงเป็นผู้ขาดสติทั้งหมดทั้งสิ้นนั้น โลภะโทสะโมหะนั้นเกิดขึ้นในตัวมนุษย์และยังมีอยู่ในตัวเราเหตุที่ยังมีก็เพราะว่าเรายังไม่ได้ออกจากวัฏสงสารเรายังเป็นผู้เวียนว่ายตายเกิดกิเลสพวกนี้ก็ยังมีค้างคาอยู่ในจิตใจจะมากจะเป็นแบบกลางหรือจะเป็นแบบน้อยก็ยังมีอยู่ในจิตใจก็ถือว่าเป็นผู้ตกใต้อำนาจกิเลสบางคนก็คิดว่ามีแค่สามตัวพระพุทธเจ้าก็เลยได้เป็นผู้สาธยายแจกแจงให้เข้าใจว่าบางคนนั้นนอกจากโลหะ <coughs> นอกจาก โลภะโทสะโมหะแล้วก็ยังมีเรื่องของมานะกิเลสเป็นเรื่องของความเศร้าหมองเล่าร้อนเพราะอะไรเพราะความทะนงตัวถือตัวว่าตัวเองเก่งตัวเองดีตัวเองรู้ตัวเองเป็นผู้ยิ่งใหญ่ตัวเองเป็นผู้มีความสามารถตัวเองเป็นผู้อยู่ในสำนักที่เรียกว่าโด่งดังเป็นผู้มีชื่อเสียงอาจารย์ <coughs> ของเราเป็นอาจารย์ที่เก่งกาจทั้งหลายทั้งปวงก็เลยทำให้ตัวเรานั้นมีมานะมีตัวมีตนเป็นผู้อวดดีอวดเก่งเป็นผู้คิดทำลายทำลายปรามาสและก็ใช้ <coughs> อุปนิสัยแห่งการเย่อหยิ่งรวมกระทั่งถึงหัวแข็งหัวดื้อคัดค้านสิ่งต่างๆมานะทิฏฐิต่างๆเหล่านี้เป็นกิเลสที่อยู่ในใจเราก็ยังมีความเศร้าหมองทำให้เกิดความเล่าร้อนในจิตใจนี่ก็เป็นสิ่งที่หากเราไม่ได้พิจารณาเราก็คิดว่าเมื่อมานะทิฏฐินั้นคงไม่มีปัญหาแท้จริงแล้วก็เป็นปัญหาใหญ่เป็นปัญหาที่อยู่ในตัวตนของทุกคนหากว่าว่าเชื่อมั่นว่าตัวเราดีตัวเราเก่งตัวเรานั้นเป็นผู้ยิ่งใหญ่เป็นผู้รู้มากเป็นผู้มีความมั่งคั่งร่ำรวยเรียนหนังสือมามากมายมีเกียรติยศชื่อเสียงเป็นผู้มีอาวุโสต่างๆเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นกิเลสทำให้เกิดความเศร้าหมองเร่าร้อนรวมกระทั่งถึงบางคนก็มีเรื่องของทิฏฐิกิเลสทิฏฐิก็คือความเห็นผิดเห็นผิดเห็นเรื่องนั้นเรื่องนี้ว่าถูกต้องเห็นเรื่องนั้นเรื่องนี้ว่าดีเห็นเรื่องนั้นเรื่องนี้ว่าเป็นเป็นทางออกเป็น เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวเมื่อเราทั้งหลายทั้งปวงนั้นได้มีทิฏฐิที่ผิดภัยทิฏฐิที่เป็นกิเลสเหมือนกับคนต่างลัทธิต่างความเชื่อนั่นพวกนั้นก็เป็นเพราะทิฏฐิกิเลสเป็นผู้ไม่เข้าหาสัจธรรมความเป็นจริงเป็นผู้ไปเชื่อหลงงมงายเป็นผู้ที่มีแต่ความกลัวหลายคนนั้นต้องเข้าอยู่ในลัทธิต้องเข้าอยู่ในความเชื่อต้องเข้าอยู่ในศาสนาที่เพราะ ความหวาดความกลัวไม่ว่าจะการกลัวที่ถูกข่มขู่ด้วยการจะให้พระเจ้าทั้งหลายทั้งปวงมาลงโทษหรือแม้กระทั่งบุคคลที่เป็นเพื่อนมนุษย์กันก็พากันลงโทษรวมกระทั่งถึงสังคมก็บีบคั้นกดดันทำให้จะต้องอยู่ในสังคมในความ ในความเกี่ยวข้องกับบรรดาพิธีกรรมหรือในสังคมใน ใน วิถีทางที่ไม่ได้เป็นเรื่องเพื่อความถูกต้องนั่นก็แปลว่าทิฏฐิคือความเชื่อและบางคนก็ถูกหลอกล่อถูกหลอกลวงให้เป็นผู้เชื่อว่าถ้าเรานั้นเชื่ออย่างนั้นอย่างนี้ทำอย่างนั้นอย่างนี้เราจะได้ไปอยู่ที่นั่นที่นี่เราจะไปอยู่สวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้เราจะไปมีที่ดินอยู่บนสวงสวรรค์นั่นก็แปลว่าเรานั้นมีทิฏฐิที่วิปลาสทิฏฐิที่ผิดทิฏฐิที่ไม่ตรงกับพระ สัมมาทิฏฐิที่พระพุทธเจ้าให้เราทั้งหลายทั้งปวงนั้นได้อยู่กับความเป็นจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นของไม่เที่ยงเป็นของที่เป็นทุกข์เป็นของที่เป็นอนัตตาเป็นของที่บังคับบัญชาไม่ได้แต่เมื่อมีทิฏฐิที่ผิดไปวิถีวิปลาสเป็นกิเลสชนิดหนึ่งทำให้เกิดความเร่าร้อนเศร้าหมองนี่ก็มีอยู่ในตัวตนเพราะความเห็นผิดเมื่อเห็นผิดก็ไม่เอาเหตุไม่เอาผลไม่เอาเรื่องความเป็นจริงไม่เอาเรื่องความถูกต้องเข้ามาเป็นตัวตัดสินมาเป็นการดำเนินชีวิตบรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นแท้ที่จริงแล้วก็ติดอยู่ในทิฏฐิมากมายและเป็นผู้ที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงก็เป็นพวกที่ <coughs> จะต้องหลงทางเสียเวลาอีกยาวนานเหมือนกับหลาย ลัทธิหลายความเชื่อที่พาคนนั้นไปให้หลงทางให้เสียเวลาให้เป็นผู้เสียหายในที่สุดนั้นผู้คนทั้งหลายทั้งปวงก็กลายเป็น เหยื่อกลายเป็น ผู้ที่จะต้องทุกข์ทรมานโดยที่เป็นผู้ขาดสติเรานั้นจะต้องเป็นผู้พิจารณาว่าทิฏฐิของเราตรงกับพระพุทธเจ้าหรือเปล่าพระพุทธเจ้าให้เรามีสัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิในทางสูงก็คือจะต้องเป็นผู้พ้นจากทุกข์ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดไม่ได้เป็นผู้อยากได้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็จะทำให้เรานั้นจะผ่านพ้นอำนาจกิเลสไปได้หากใครก็ตามทิฏฐิยังไม่ตรงกับคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ถือเป็นกิเลสถือเป็นอุปสรรคถือเป็นความเศร้าหมองถือเป็นความเร่าร้อนและจะต้องเดือดร้อนเสียหายรวมกระทั่งถึงบางคนนั้นก็มีเรื่องของความลังเลสงสัย <coughs> เป็นกิเลสชนิดหนึ่งหลายคนก็คิดว่าลังเลสงสัยไม่น่าจะเป็นกิเลสไม่น่าจะเกิดเป็นโทษเป็นกรรมเพราะลังเลสงสัยในพระพุทธเจ้าเหมือนลบหลู่ดูหมิ่นว่าพระพุทธเจ้าโกหกพระพุทธเจ้าไม่มีตัวตนพระพุทธเจ้าไม่จริงพระพุทธเจ้าสอนในสิ่งที่ไม่ได้เป็นกับความเป็นจริงนั่นก็แปลว่าไม่เชื่อในพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าตรัสรู้มาได้บำเพ็ญเพียรมายี่สิบอสงไขยหนึ่งแสนมหากัปจนกระทั่งผ่านพ้นไปสิบหกอสงไขยเหลือสี่อสงไขยหนึ่งแสนมหากัปจึงได้รับการพยากรณ์ความรู้สิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนได้พูดมาตั้งแต่ต้น สองพัน กว่าปีจนถึงปัจจุบันไม่มีคำไหนคำใดเลยที่ผิดพลาดมีแต่ความถูกต้องมีแต่เราจะตามรู้ตามทันเข้าใจหรือเปล่าและจะเป็นการขัดขืนกับกิเลสของเราหรือเปล่าบางคนไม่เชื่อเพราะว่าขัดกับกิเลสพระพุทธเจ้าบอกไม่ให้กินเหล้าก็เป็นผู้ที่คัดค้านว่าไม่จริงเราต้องกินเหล้าเพราะเราจะต้องหาความพักผ่อนสนุกสนานมีสังคมแต่ที่จริงแล้วนั่นก็คือการทำลายทำลายตัวเองคนที่ทำผิดศีลก็เท่ากับเป็นคนที่ลังเลสงสัยไม่เชื่อในคำสอนของพุทธเจ้าวิจิกิจฉากิเลสนั้นก็จะทำให้เกิดความเดือดร้อนเสียหาย เพราะความลังเลสงสัยทำให้เรานั้นเสียโอกาสมามากมายทุกภพทุกชาติไม่เชื่อว่านรกสวรรค์มีจริงเราจึงได้มีโอกาสอุปนิสัยทำความผิดจึงได้กลายเป็นผู้ที่จะต้องมาชดใช้กรรมบางคนก็จะต้องไปอยู่ในอบายภูมิก็เพราะว่าลังเลสงสัยเพราะพระพุทธเจ้าทั้งตรัสทั้งสอนและกระทำตัวให้ดูรวมกระทั่งถึงหากเราได้เป็นผู้พิจารณาและทำตามเราจะเห็นผลเราจะได้รู้เราจะได้เข้าใจแต่ด้วยอำนาจกิเลสและความโง่เขลาของเราก็จึงกลายเป็นปฏิเสธกลายเป็นไม่เชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีจริงสอนจริงถอนถูกพระธรรมนั้นเป็นสิ่งประเสริฐพระอริยสงฆ์นั้นเป็นเนื้อนาบุญรวมกระทั่งถึงนรกสวรรค์ไม่มีจริงบาปบุญคุณโทษไม่มีจริงและก็การบำเพ็ญเพียรเพื่อการพ้นทุกข์ไม่มีจริงนั่นก็คือเป็นกิเลสที่มีอยู่ในตัวของมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงเราก็ต้องมาพิจารณาหลายครั้งหลายครานั้นก็ปฏิเสธไม่เชื่อและก็ไม่ยอมรับไม่ยอมปฏิบัติและยังเป็นผู้คัดค้านนำเสนอแนวทางที่ผิดพลาดไปจากคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ก็เป็นเรื่องของวิจิกิจฉานี่ก็เป็นกิเลสที่จะทำให้เกิดความเศร้าหมองและเล่าร้อนรวมกระทั่งถึงบางคนก็มีเรื่องของความเศร้าหมองในเรื่องของความหดหู่ในความท้อถอยในจิตใจเรียกว่าถีนมิทธกิเลสนั่นก็เป็นสิ่งที่ยังเกิดขึ้นในตัวมนุษย์เป็นผู้ที่ขี้เกียจเป็นผู้ที่ไม่เอาใจใส่ในการบำเพ็ญเพียรเป็นผู้ คลายออกจากความเพียรเป็นผู้ไม่เป็น <coughs> ตั้งมั่นในการประพฤติปฏิบัติเป็นผู้อยากหลับอยากนอนเป็นผู้ที่ <coughs> มีข้ออ้างมากมายเป็นผู้ที่ ทำตัวทำ ทำกายทั้งหลายทั้งปวงนั้นให้เป็นไปเพื่อการพักผ่อนเพื่อการหลับนอนเพื่อความสนุกสนานเพื่อความเพลิดเพลินทั้งทั้งที่กิเลสแห่งการมัวเมาเพลิดเพลินจากการนอนจากการพักการผ่อนนั้น จะทำให้เรานั้นหมด <coughs> หมดพลังแห่งความเพียรเมื่อเราทั้งหลายทั้งปวงหมดพลังแห่งความเพียรเราก็จึงมีข้ออ้างมากมายเราก็จึงไปทำในเรื่องที่เสียหายในที่สุดเราก็จะ หนีออกจากเส้นทางแห่งการพ้นทุกข์นี่ก็เป็นเรื่องเศร้าหมองเป็นเรื่องของความเล่าร้อนในเรื่องของทีนะทีนะมิทะที่เป็น <coughs> มีอยู่ในตัวแม้กระทั่งคนปฏิบัติธรรมก็ยังมีอุปนิสัยแห่งการเบื่อหน่ายแห่งการที่อยากจะพักอยากจะผ่อนนี่ก็จะต้องเป็นผู้ที่เตือนตนเองรวมกระทั่งถึงบางคนก็มีเรื่องของความฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านในอารมณ์ต่างๆคิดไม่จบไม่สิ้นเป็นผู้มีกิเลสพวกนี้ก็เป็นสถานะแห่งความคิด <coughs> ที่เรียกว่าไม่ยอมจบไม่ยอมสิ้นไม่ยอมวางไม่ยอมที่จะหาความเป็นจริงมีแต่ความคิดที่ออกไปจากตัวเป็นผู้ เดือดร้อนเป็นผู้ทำให้ตัวเองนั้นเศร้าหมองเพราะเมื่อความคิดฟุ้งซ่านเกิดขึ้นนั้นความจริงจะไม่เกิดขึ้นและจะเป็นอุปนิสัยแห่งความเสียหายที่ขาดสติและบางคนนั้นจะทำสมาธิก็ทำไม่ได้พอจะนั่งจะหลับจะตา <coughs> จะนั่งหลับตาจะอยู่ในความสงบเรื่องนั้นก็โผล่ขึ้นมาเรื่องนี้ก็โผล่ขึ้นมามีแต่ความวิตกมีแต่ความกังวลมีแต่ความห่วงมีแต่ความโกรธมีแต่ความอยากได้มีแต่ความลุ่มหลงมัวเมามีแต่ความเพลิดเพลินมีแต่ความโกรธความแค้นทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นก็จะถาโถมใส่เข้ากับบุคคลที่มีกิเลสในเรื่องของความฟุ้งซ่านอุทธัจจะนั้นก็เป็น หนึ่งในสังโยชน์ที่ทำให้เราไม่สามารถเข้าถึงธรรมได้รวมกระทั่งถึงบางคนก็เป็นผู้ที่มีกิเลสที่เรียกว่าไม่ละอายต่อบาปเป็นกล้าเป็นผู้ที่จะกล้าทำผิดทำบาปแม้กระทั่ง บาปใหญ่บาปกลางบาปเล็กก็กล้าทำไปหมดกล้าที่จะตำหนิติเตียนกล้าที่จะผิดศีลผิดธรรมกล้าที่จะเป็นผู้หลอกลวงคนนั้นคนนี้และหลอกตัวเองหลอกพระพุทธเจ้าพวกนี้ก็จะเป็นกิเลสชนิดหนึ่งเรียกว่า หิริกะเหมือนกับเป็นผู้ไม่ละอายต่อบาปไม่มีความเกรงกลัวต่อบาปนี่ก็เป็นความเศร้าหมองเป็นความเร่าร้อนสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เกิดขึ้นในตัวมนุษย์และบางคนนั้นนอกจากเป็นคนไม่ละอายต่อบาปแล้วยังไม่เกรงกลัวต่อบาปใครจะมาพูดเรื่องบาปว่ามีนรกมีสวรรค์จริงฉันไม่กลัวฉันไม่สนใจฉันเก่งกว่านรกเก่งกว่ายมพบาลเก่งกว่าพญามัจจุราชฉันไม่กลัวกระทะทองแดงฉันไม่กลัวจะต้องถูกเฆี่ยนถูกตีถูกเผาถูกทิ่มถูกแทงนั่นก็แปลว่าพวกนี้เป็นพวกที่จะทำให้ตัวเองเศร้าหมองเดือดร้อนจะต้องทุกข์ทรมานอย่าคิดว่าบาปเล็กบาปน้อยนั้นจะไม่ส่งผลแม้แต่คำพูดคำเดียวถ้าพูดผิดที่ผิดทางจะกลายเป็นตกนรกหมกไหม้เกิดขึ้นมาจะกลายเป็นผู้พิกลพิการรวมกระทั่งถึงต้องอยู่ในฐานะของความยากจนและเป็นผู้ที่จะต้องอยู่ในฐานะของผู้รับใช้ไปตลอดแม้ ไม่ได้ตั้งใจหรือเป็นผู้ไม่ใส่ใจในคำพูดเพียงแค่คำเดียวนั้นทำให้คนตกนรกได้เพราะไปพูดผิดไปพูดในสถานะที่ไม่เหมาะสมและเป็นผู้กับบุคคลที่ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดและเป็นบุคคลที่เป็นประโยชน์ดังนั้นมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงที่กล้าวิจารณ์ที่กล้าที่จะตำหนิติเตียนกล้าที่จะทำร้ายทำลายผู้อื่นนั้นและก็เป็นผู้เบียดเบียนนั้นบุคคลประเภทนี้ก็ถือเป็นผู้ไม่เกรงกลัวต่อบาปไม่เชื่อว่าบาปจะทำร้ายเขาได้แต่ในที่สุดเมื่อยามแก่ยามเฒ่าไม่ต้องตายก็จะมีโรคเบียดเบียนมากมายจะมีแต่ปัญหาจะมีแต่อุปสรรคจะทำอะไรก็มีแต่ความเร่าร้อนบางคนต้องนอนอยู่ใน ไอ ซี ยู จะต้องทุกข์ทรมานถูกเขาทิ่มถูกเขาแทงถูกเขาเจาะแล้วก็ไม่มีโอกาสขยับเขยื้อนถึงจะเจ็บปวดอย่างไรก็ไม่สามารถที่จะสื่อสารบอกกล่าวได้นั่นก็แปลว่าพวกที่ไม่เคยกลัวบาปไม่เกรงกลัวต่อบาปและจะเป็นผู้ที่จะต้องได้รับกรรมอย่างมากนะ จะทำให้เกิดความเศร้าหมองและเกิดความเร่าร้อนจิตใจนี่ก็เป็นสิบข้อที่พระพุทธเจ้านั้นก็พยายามอธิบายว่าเราไม่ต้องหาอะไรไม่ต้องกำจัดอะไรนอกจากกำจัดกิเลสอย่างเดียวเพราะกิเลสจะทำให้เราเดือดร้อนและเสียหายทุกข์ทรมานไม่จบไม่สิ้นเราจะต้องเวียนว่ายตายเกิดก็เพราะกิเลสนี้ดังนั้นเราจึงต้องเป็นผู้พยายามมีสติและระลึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าเตือนตัวเตือนตนไม่ให้ประมาทพลาดพลั้งไม่ให้ผิดพลาดไปเพื่อจะได้ไม่ต้องรับกรรมหากว่าใครก็ตามที่อยู่ในฐานะของการบำเพ็ญเพียรจนก็ได้ได้รับผลแล้วก็จะเป็นผู้ที่สามารถกำจัดกิเลสได้แม้กระทั่งบรรดาผู้ที่ได้เป็นอริยบุคคลชั้นพระโสดาบันนั้นก็จะเป็นผู้ที่ประหารกิเลสได้ในเรื่องของทิฏฐิเรื่องมิจฉาทิฏฐิจะไม่มีและเรื่องของลังเลสงสัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จะไม่มีพระ <coughs> โสดาบันพระสก สกิทาคามีนั้นจะเป็นผู้ที่กำจัดกิเลสได้สองตัวอย่างเด็ดขาดเรื่องของทิฏฐิสัมมาทิฏฐินั้นเกิดขึ้นมิจฉาทิฏฐินั้นจะดับไปอย่างเด็ดขาดรวมกระทั่งถึงความลังเลสงสัยจะไม่มีจะเป็นคนเชื่อในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในบาปบุญคุณโทษในเรื่องของกฎแห่งกรรมในเรื่องของความดีนั่นเป็นสิ่งที่จะต้อง <coughs> เกิดขึ้นในจิตใจและประหารในสิ่งที่เป็นฝ่ายตรงข้ามให้หมดไปหากผู้ใดก็ตามได้อยู่ในฐานะของพระอนาคามีก็จะเป็นผู้กำจัดโทสะแล้วเรื่องของ ความโลภความโกรธความหลงที่อย่างหนาแม้กระทั่งเรื่องของ <coughs> กามราคะทั้งหลายทั้งปวงก็จะถูกกำจัดถูกประหารไปด้วยอำนาจแห่งวิปัสสนาญาณด้วยอำนาจแห่งสถานะของอริยบุคคลแต่ถ้าผู้ใดก็ตามอยู่ในฐานะของพระอรหันต์ก็จะตัดประหารได้ทุกข้อในทั้งสิบข้อนี้เพื่อให้หมดไปจาก ชีวิตและในที่สุดเมื่อไม่มีกิเลสก็จะไม่มีวงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดเมื่อไม่มีวงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดก็จะไม่ต้องมาทุกข์จากการแก่การเจ็บการพลัดพรากการผิดหวังความตายจะไม่ต้องไปตกนรกไม่เป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉานและสัตว์นรกอีกต่อไปนั่นก็เป็นเส้นทางนั่นก็เป็นอุปสรรคนั่นก็เป็นรายละเอียดที่พระพุทธเจ้าพยายามสาธยายให้เราได้รู้ให้เราได้เข้าใจว่ามีอะไรบ้างแล้วเราก็ต้องมาสำรวจตัวตาในตัวเองอย่าได้ปล่อยปละละเลยบางคนก็เข้าข้างตัวเองว่าฉันไม่มีดังนั้นไม่มีอย่างนี้แต่ที่จริงแล้วกิเลสมันก็มีประเภทที่เรียกว่าทั้งตัวเองก็ยังไม่รู้ว่ามีกิเลสนอนเนื่องอยู่ในจิตใจอยู่ใต้สำนึกจนกระทั่งถูกกระทบจนกระทั่งถูกกระเทือนแล้วจึงจะแสดงตัวแสดงตนบางอย่างกิเลสเราก็รู้ตัวแต่คนอื่นไม่รู้เราก็เป็นผู้เก็บงำอยู่ในจิตใจสามารถ <coughs> วิเคราะห์แจกแจงได้ว่าเรายังเป็นคนมีความโกรธอยู่เรายังเป็นคนมีความโลภอยู่เรามีความหลงอยู่แต่เราไม่เผยปากเราไม่ออกมาทางกายเราเป็นผู้เก็บงำแต่ตัวเรารู้คนอื่นไม่รู้ก็อาจจะเป็นไปได้หรือบางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้นี่ก็เป็นกิเลสที่อยู่ในชั้นกลางกิเลสในอยู่ในชั้นตื้นก็คือเห็นกันเลยไม่ต้องไปอะไรพูดออกมาคิดออกมาทำออกมานั้นออกมาให้ชัดเจนเลยเหมือนคนที่ผิดศีลห้านั้นพวกนี้เป็นผู้มีกิเลสที่เรียกว่าอย่างหยาบ <coughs> ออกมาทางการเบียดเบียนทั้งกายทั้งวาจาออกมาเกิดเพราะทางใจนั่นก็แปลว่าเราก็จะต้องสำรวจว่าเรามีกิเลสในระดับไหนซ่อนอยู่ตรงไหนซ่อนอยู่ลึกขนาดไหนอยู่ในระดับที่บางครั้งบางคราเราก็ไม่รู้ตัวเองว่ามีกิเลสหรือเปล่ามันจะต้องค้นหาความเป็นจริงเราก็จะได้พบจะได้เจอเพื่อจะได้ทำความเข้าใจและจะต้องหาวิธีกำจัดให้ออกจากชีวิตไปให้ได้นี่ก็เป็นแนวทางเป็นเส้นทางของผู้ป้องกันทุ่งปรารถนาที่จะพ้นทุกข์บัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงได้สร้างบุญสร้างกุศลในวันพระได้เป็นผู้ใดตั้งใจได้ศึกษาพระธรรมได้ฟังเพื่อที่จะ ไปพิจารณาเพื่อจะได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ชีวิตได้มีโอกาสที่จะได้เป็นผู้เข้าถึงธรรมอันสูงสุดได้เปลี่ยนสถานะจากปุถุชนเป็นอริยบุคคลก็จึงเป็นแนวทางอันประเสริฐอานิสงส์ผลบุญที่ทั้งหลายทั้งปวงได้ทำนั้นจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ได้รับพรประเสริฐได้รับความช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์อันมีพระพุทธเจ้าพระสงฆ์มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์จะได้ประทานพรช่วยเหลือให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจัญไรกาลกินีอุบัติเหตุมงคลวิชาคนพาลความยากจนหนี้สินโรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารศัตรูอุปสรรคต่างๆ ให้มาลายหายไปยุติลงให้หมดลงที่ยังไม่มียังไม่เป็นก็อย่าได้มีได้เป็นให้ได้เป็นผู้มีความผาสุกร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่ได้เป็นผู้มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตทางโลกอันสูงสุดในหน้าที่การงานในครอบครัวในสังคมด้วยเกียรติยศชื่อเสียงบุญบารมีสติปัญญา โชคลาภและปัจจัยสี่ได้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในทางธรรมเป็นผู้มีโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการเป็นมรรคสมังคีได้กำจัดอาสวะกิเลสทั้งหลายทั้งปวงให้ขาดสิ้นไปปิดประตูอบายภูมิอย่างเด็ดขาดในชาตินี้และตลอดไปให้จงได้ไม่ต้องเป็นผู้เกิดในนรกเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอีกต่อไปได้เข้าถึงธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด
สา